ครบรอบ สี่สิบสอง ปีแล้วขอให้มีแต่เรื่องดีๆนะครับ พวกเราทุกคนชาว จี เอ็ม เอ็ม Music จะตั้งใจทำทุกอย่างให้เกิดแต่ความสำเร็จนะครับ ส่งพลังบวกแรงบันดาลใจดีๆ สู่สังคมไทย แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบริษัทต่อไปครับ
Happy Birthday ครับแกรมมี่ ปีนี้เราต้องเผชิญกับความท้าทายมากันหลายอย่างเลยนะครับ ผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งพลังบวกให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งสุขภาพใจสุขภาพกาย ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหมดก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกัน ขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งให้ทุกท่านครับ
ครบรอบ สี่สิบสอง ปี มาร่วมกันเดินทางไปด้วยกันกับพลังบวกของพวกเราทุกคนนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ไป
มาด้วยกันครับพวกเราครับ สี่สิบสอง ปีแกรมมี่สู่ปี สี่สิบสาม พวกเรานะครับ มาเดินทางต่อไปด้วยกันด้วยพลังบวกพวกเรากันมานะครับ
สี่สิบสอง ปีเป็นการผ่านทุกอุปสรรคเรายังจับมือแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักแบบนี้ไปด้วยกันมี่คิดว่าเรื่องอะไรเราก็ผ่านได้นะคะ
ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่มาส่งต่อพลังงานบวกพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะครับ ขอให้มีพลังงานบวกเยอะๆนะครับ
มองทุกอย่างเป็นบทเรียนแล้วก็ให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆให้ได้นะครับสู้ๆครับ อยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับผมมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะผมขอบคุณทุกคนที่ทำงานออกมาได้ อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพกันมากๆนะครับผม
ส่งต่อกำลังใจหรือให้กำลังใจแก่กันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ
ส่งต่อพลังบวกให้กัน
เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ งานเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ชาวแกรมมี่ทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง รุ่งเรืองไปด้วยกันครับ
ส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็แกรมมี่ด้วยนะครับหวังว่าแกรมมี่แล้วก็คนดูแล้วก็ทรีแมนดาวจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ
ส่งพลังบวกให้กันที่ผ่านมาเราผ่านมาช่วงสองปีสามปีหลังตั้งแต่โควิดมาแล้ว ผ่านมาได้ก็สุดยอดแล้วเราส่งพลังบวกให้กันเราจะได้ไปต่อแกรมมี่จะได้อยู่กับวงการเพลงไทยไปตลอดนะ
มีรอยยิ้มสดใสนะคะ มีหัวใจให้กันและกัน แล้วก็ขอให้ผลิตผลงานบันเทิงออกมาแบบนี้ ดีๆ ตลอดไปแล้วก็ขอให้ลันลาลันลานะคะ
ส่งพลังบวกให้กับพี่ๆทีมงานทุกคนพี่ๆผู้บริหารทุกคน
กระทั่งลูกค้าด้วยสปอนเซอร์ทุกอย่างมีพลังที่จะทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ
สร้างพลังงานได้ดีๆให้ทุกคนได้เลยครับ สู้ต่อไปครับ
พวกเราเรามาดูขอส่งพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะฮะ ยังไงก็แกรมมี่จะอยู่ สิบสอง ปีแล้วก็จะอยู่ต่อไปจนถึงร้อยปีเลยนะครับ ส่งพลังบวกกับทุกคนนะครับ
พี่ๆทุกคนเก่งมากครับ ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนเลยครับ ขอ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ของเราเนี่ยอยู่ไปเป็นปีที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจนะ ให้พวกทุกคนยังมีแรงทำงานครับ แล้วก็สร้างความสุขให้กับประชาชน แล้วก็ความสุขให้กับพวกเรากันเองต่อไปนะครับ
เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับผู้บริหารหรือแม้ทีมงานทุกอย่างทุกภาคส่วนขอให้แกรมมี่เนี่ยแข็งแรงตลอดไปผลิตศิลปินคุณภาพหรือผลิต สื่อต่างๆ ให้กับพี่น้องคนไทยได้มีความสุขทุกๆวันนะครับ
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงบริหารบ้านจีนแกรมมี่ให้ประสบความสำเร็จตลอดไปนะครับ
ยินดีกับการอยู่ยั่งยืนยาวมาถึง สี่สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของศิลปินในหลากหลาย รุ่นนะรวมถึงพวกเราด้วยนะครับ ก็ขอให้แกรมมี่อยู่คู่กับคนไทยกับวงการเพลงไทยเนี่ยไปยาวๆนะครับ
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ปีอื่นๆต่อๆไปเราจะสำเร็จแบบนี้ร่วมกันตลอดไป ขอมีความสุขกันหลายๆ ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ
พี่ๆทุกคนนะคะเก่งอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้แล้วก็เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันขอให้พลังงานบวกของดอกอ้อส่งให้กับพี่ๆทุกคนสู้ๆไปด้วยกันผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ
มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้ทำอะไรทำอะไรมันก็ดูเพลิดเพลิน
วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้
สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้
วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้
วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้
สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ ไม่มีโปรอะไรครับ <laughs> เป็นวันเกิดของแกรมมี่ครบรอบ สี่สิบสอง ปี
ก็ขอ Happy Birthday จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ นะครับ สี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ก้าวย่างเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับทุกคนได้นะครับ ในเรื่องของการ entertain เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปสู้ต่อไปด้วยกันครับ Happy Birthday ครับ
เป็นบริษัทที่สร้างความสุขให้กับคนไทยแล้วก็คนแบบทั่วโลกตลอดไปนะครับ
เราอยู่แกรมมี่มาครบรอบ สี่สิบสอง ปีแล้วนะฮะ สี่สิบสอง ปีแกรมมี่เต็มๆแล้ว เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม
ในฐานะที่เป็นผู้รายงานข่าวทุกวันเนี่ยก็ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่น่าเศร้าใจเพราะว่ามีเรื่องหลายเรื่องเกิดขึ้นนะ
ปีนี้เยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชมทั้งแผ่นดินไหวน้ำท่วมปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา
ปัญหาคอลเซ็นเตอร์หรือแม้กระทั่งปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญปัญหาปากท้องเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ
ที่ผ่านมาตลอดปีนี้ใช้คำว่าหนักหน่วงใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
แม้ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้มันจะเยอะหนักหนามากแค่ไหนก็ตาม
ผมก็ขอเป็นหนึ่งในชาววันอีแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่นะครับ
ในฐานะศิลปินวงการบันเทิงนะครับ
อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆ
ขอให้ทุกคนเลยครับทั้งศิลปินทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารและที่สำคัญที่สุดแฟนๆ จี เอ็ม เอ็ม ทุกๆคนนะครับ
ขอให้ใครที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยก็ต่อสู้ฝ่าฟันไปได้นะครับผม
ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับปลอดภัยครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
มีแต่เรื่องราวดีๆในทุกวันมีเรื่องทำให้หัวเราะยิ้มได้นะคะ
ขอให้พบเจอกับเรื่องราวดีๆในทุกๆวันค่ะ
เราจะก้าวผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยกันนะครับ
เราต้องฮึบเราต้องมีกำลังใจต่อสู้ต่ออุปสรรคทุกวันที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา
และเริ่มต้นใหม่ด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งในปีต่อไปนะคะ
ลืมเรื่องที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะ
เรื่องอะไรร้ายๆเนี่ยขอให้ออกไปจากชีวิตอะไรที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตให้หมดเลย
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่ครับ
ผมเจอแต่สิ่งดีๆหวังอะไรไว้ก็ขอให้สมความปรารถนาครับผม
ใครที่อยากจะตั้งใจทำอะไรขอให้ทุกคนสมหวังในทุกอย่างที่ตั้งใจนะครับ
รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกๆปีนะครับ
และขอให้ทุกๆวันหลังจากนี้ทุกๆคนเจอแต่เรื่องดีๆประสบความสำเร็จกันนะครับ
พวกเราก็ จะขออยู่ข้างๆทุกคนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนเลยครับผม
สัญญาค่ะว่าเราจะผลิตงานดีๆ ให้กับทุกท่านได้ดูกันต่อไป
ถ้าคุณกำลังท้อหรือคุณกำลังรู้สึกสิ้นหวัง อยากให้นึกถึงวันอีและ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ จะคอยเป็นเพื่อนคุณที่คอยให้กำลังใจคุณตลอดเวลาครับ
เติบโตด้วยพลังบวกด้วยกัน Grow together with positive energy.
ครบรอบ สี่สิบสอง ปี จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ พนักงานทุกท่านรวมทั้งคณะผู้บริหารนะครับ มีพลังที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆ เสิร์ฟผู้ชมต่อไปนะครับ
ในปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายนะครับ แต่ว่าทีมงานของพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจกันก้าวข้ามอุปสรรคที่ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ สู้ๆครับ
Happy Birthday นะคะ
ฝ่าทุกอุปสรรคนะครับผมแล้วก็เติบโตยิ่งใหญ่ไปด้วยกันครับ
เราก็สู้ไปด้วยกันขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
Happy Birthday ปีที่ สี่สิบสอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม อย่างมั่นคงค่ะ
ขอให้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคแล้วก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ
ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นกำลังใจให้ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
เติบโตด้วยพลังบวกด้วยกัน
เฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday Grammy ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
นานเท่าไรจะยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรจะ
ในวาระครบรอบ สี่สิบสอง ปี จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
พวกเราทีมนักแสดงจากดีว่าราวีหนังเรื่องใหม่ล่าสุดของ จี ดี เอช
ขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวอวยพรชาว จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ทุกท่าน หายปวดหลังปวดเอว
สุขภาพนามัยแข็งแรง
หาเงินหาทองอะไรสบายๆกันนะคะแม่
สาธุ
ขออนุญาตอวยพรให้ จี เอ็ม แกรมมี่ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แบบ
สี่สิบสาม
ฉันพูดว่าอะไรปีที่ สี่สิบสาม ด้วยพลังบวกแบบเลิศเลิศ
เพราะเราเชื่อว่าแกรมมี่ดีว่าและอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราในภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวี
สิบธันวาคมนี้มาม่วนจอยกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
ไปไปไปม่วนจอยกันโลด